เออวันเนี้ยผมผมลืมเล่าให้เอาฟังเว้ย ไอ้เหี้ยตตอนประมาณหนึ่งหนึ่งทุ่มอ่ะ
เล่าอะไรวะ อืม
อืมไอ้เหี้ยผมเจอแบบดาวตกแบบแบบ เหมือนคิเมโนะนาวะเลยอะแบบพุ่งมาช้าๆอย่างเงี้ย
วันนี้อ่ะนะ
เออ
ดาวตกมึงมั่วปะเนี่ย
เอ้าผมจะโกหกเอาได้ไงผมเห็นเต็มเต็มตาเนี่ย
ใช่
วันเนี้ยแหละ
เดี๋ยวกูก็เข้าทำไม
มั่วปะเนี่ย
ผมจะโกหกเอาได้ไงผมเห็นเต็มเต็มตาเนี่ย วันเนี้ยแหละ
เกือบตาย
อืม มันได้เหรอ เอ้า
ว่าไงครับ
ไม่มีอะไรเล่าเรียกเฉย
เอาไอ้เชี่ยนี่ ยังไม่ ยัง
ป้าเปิดประตูป้า
ความรักให้แพ้
ป้า
ตั้งแต่แรก ได้
ป้าโซ่ได้เขาอ่ะ
ในใจพลังพานลำว่าถึงแพ้ ทุกคืนหลับฝัน
อืม
แค่เพียงรอยยิ้มที่มันเบามา
ป้า
ทุกสิ่งที่
ต้องประตู
ฉันไม่ได้เธออาจไม่
ป้าโคต้องมา
เอ้าฮะผมอยากรู้จริงๆเว้ย ทำไมเวลาผม stream เนี่ย มัน อัน YouTube มันถึงดันให้ผมแค่เจ็ดร้อยยี่สิบ พี วะ
YouTube อ่ะ
เออใน stream อ่ะ
แมนกับแมนอยู่ก้าเด้อ
มันดันแค่เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อ่ะมันไม่ถึงหนึ่งพันแปดสิบวะ
ฮะ ไหน stream ที่มึงเคย stream แล้วอ่ะนะ
อ่าฮะใช่แล้ว
แสดงว่ามึงตั้งตั้ง bitrate ไว้ต่ำเกินเว้ยมันเลยภาพไม่ค่อยชัดอะ
สี่พันเลยนะ
bitrate นะ bitrate สี่พันมึงบ้าเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น วิเลจีพัน
สิ สิ
bitrate สี่พันมึงบ้าไปแล้วไอ้แพ็ค
เท่าเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่นี่เท่าไหร่ถึงจะถึงอ่ะ
bitrate อ่ะมันอันนั้น
อืม
bitrate กูตั้งไม่ถึงนะ bitrate เมื่อก่อนกูตั้งเท่าไหร่เอง
ผมตั้งสี่พันแล้วเนี่ยอันจริงๆไม่ไม่พอเหรอหรือว่าไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแค่น้องแพ็คเรา
เอา
stream ว่ะ
เอาเข้าไปดูดิว่ามัน
มันเกินไปสี่พันอะ
มันมันดันถึงไหม
มันดัน มันก็สินเดี๋ยวนะมันอยู่ที่อันนั้นของมึงหรือเปล่าไอ้อะไรวะมึง
ที่จอเหรอ แต่จอ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ที่จอไอ้ตรงนั้นของมึงอ่ะมึงลองไปดูดิไอ้ตรง Streamlabs หรือ stream มึงใช้อะไร stream อ่ะมึงไปดูดิมึงตั้งค่าไว้เท่าไหร่
โอ บี เอส ฮะ
มึงไปดูดิมึงตั้งค่าความชัดไว้เท่าไหร่
ความชัดเหรอ
เออ
ที่ที่ไหนฮะเฮา ปุ่มลัดวิดีโอหรือเปล่า
ฮะ เดี๋ยวนะอืมมันจะมี
ที่ไหน
วิดีโออ่ะน่าจะอยู่ตรงวิดีโอหรือเปล่า Streamlabs อะ
ผมตั้งตั้งไว้ที่หนึ่งสามหกหกคูณเจ็ด
ก็นั่นแหละไอสัตว์มันเลยเจ็ดร้อยยี่สิบพีไอ้เหี้ย
ร้อย แต่แต่มันก็ถึงแค่นี้แล้วอ่ะ
ก็ก็แสดงว่ามันสุดแค่นั้นแหละทั้งนั้น
อยู่ที่จอมึงด้วยเปล่า
อ๋อมันนับจอเดี๋ยวถ้าจอเข้าเข้าใจอยู่
แต่เอาตรงๆอ่ะไอเกม Dead by อ่ะมัน run แค่อันนั้นเว้ยมัน run แค่เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เว้ยมัน run ไม่ถึงอันนั้นมัน run ไม่ถึงแปดร้อยไอ้พันแปดสิบมันมัน run ไม่ถึง
อ๋อ
Dead by อ่ะ Dead by มัน run สูงสุดแค่เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ถ้ามึงอยากจะอัดให้มันชัดๆอ่ะมึงต้องไปอัดนอกไออัดเอาอ่ะ แต่ Streamlabs นี่มันน่าจะครอบเฉพาะแค่แบบ Dead by ว่ามันนับสเกลของ Dead by อ่ะ Dead by มันสเกลมันเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบไง
พอเข้าใจอยู่ฮะ
อ่านั่นแหละ
ในใจพำเพ้อละเมอถึงเธอ เฮ้ย เมา
เฮ้ยพี่แพ็กเกมเมอร์ stream นี่
ผมลอง stream อันนี้เป็น stream ช่องสำรองอะ
พอพอพอหมอหมอหมอ
ไม่ดีเหรอ เอ้ารู้สึกว่าเสียงมันแตกๆไหมมันเหมือนมีเสียงน้อยไหมเอ้า
ไม่นะ
เสียงผมอะ
เดี๋ยวกูลองเอาเดี๋ยวกูลองฟังดูอ่ะ
test test ได้ยินไหมเฮา สามสองศูนย์แปดหนึ่ง
โอ้ย
ไม่ใช่เบอร์โทร เป็นไง ได้ยินไหม คิดว่าน่าจะไม่แตกนะ
มันก็ได้ยินปกติอะแต่ว่ามันจะมีเสียงซ่าๆเข้ามานิดนึงอันนี้จริง
เออนั่นแหละ นั่นแหละ
กูว่าน่าจะเป็นที่แอร์นะของมึงเว้ย sound card
ไม่เหรอ
ไอ้ sound card มึงอะมึงต่อใส่ sound card ไม่ใช่ไงมึงซื้อ sound card มา
มันมันมันน่ารำคาญไหมถ้าผมฟังดีๆอ่ะ
ไม่เฉยๆอะโดยส่วนตัวกูกูได้ยินมึงจนชินแล้วมั้งอยู่ใน Discord กูก็ได้ยินอย่างเงี้ย
อ๋อที่ที่ขอก็ก็อย่างงี้เลยเหรอ
เออ
อ๋อ งี้นี่งี้สินะ อืมพอเวลาผมพูดเนี่ย มันก็จะมีเสียงอย่างนี้เข้ามาอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อ
ใช่
อืม อะไรเพื่อน โอ้ยโนโนเพื่อน
ฉันไม่ได้เจอ
เพื่อนใช้ไม้ไปแล้วอ่ะ เรียบร้อย
ว่าท้องฟ้าจะเป็นเช่นไรก็ไม่ใช่ และยังคงหวังในความสัมพันธ์ ที่เธอเปิดใจ มา
กลัวละ
ภาว
ไล่ผมแน่เลย
นาฉันรอเพียงเธอ
โอ้ฆาตกร แย่ละ ผมว่าย่องมา อ้าว ตอนนี้เหมือน
ตัวมึงเจอตัวเหี้ยอะไร
ตัว
โกดเฟสอะ
พีคฮะ มันเขาจะไม่เป็นงานสักเท่าไหร่นะ ไปแล้วเพื่อน สวย เทรดหนึ่งที
อืมกูเดินไปแล้วกูให้กูทำอะไรวะเนี่ย
สวย โอ้ เขาซ้ำแต่คนล้มอะ โยนเนมได้ไหม
โอ้โหมึงเล่นเกมฆาตกรเสือกจะเอาอยู่นี่
ถ้า ถ้าเกิดว่าแบบ โยนเนมเนี่ย ผมจะได้บัฟสามร้อยเปอร์เซ็นต์
เกมนี้มึงไม่รอดดูก่อน
อืม ต้องหากล่อง เขาเอาแต่คนเจ็บอะ เอ้า เพื่อนหายไปไหนหมดเนี่ย สวย ดึงละ รีบปั่นดีกว่า เฮ้ย โอเค โว้ เพื่อนหิวก่อนได้ไหม โอ้ อ่ะ เขาขอเล่นแต่คนซ้ำอ่ะ ถ้าไม่เล่น <laughs> ถ้าไม่เล่นซ้ำเนี่ยผมว่าน่าจะรับมือไหวอยู่นะ โอเค เดี๋ยวปั่น ปั่นเครื่องกันก่อนแล้วกัน เอาจะเล่นไหม
เล่นดิ เดี๋ยวมึงรอจบเกมเนี่ย
ผมว่าเขามา โอ้ย โอ้โห มากันไงเนี่ย
อยู่ๆพุ่งมาจากไหน
เออ อ๋อ ตรงหลุมตรงนี้ โอเค โอเค มา เดี๋ยว เดี๋ยวจุกให้เพื่อน มันน่าจะรับมือไหวอยู่อะ
มันไล่มึงอะ
ใช่แล้ว
เยที่
พุ่งมาวะเนี่ย
พุ่งมาไม่ถึง
ผมว่าน่าจะล้มนะ ถ้าเกิดว่าพุ่งมา
มันจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเคเดี๋ยวฉีกฉีกไปดีกว่า อือหือ ผมว่าคนนี้ไม่เท่าไหร่นะ ถ้าเล่นดีๆอ่ะ อันนี้ผมก็เล่นดีแล้วเนี่ย
เพื่อนมึงไปแล้วนะ
โอ้ตรงนี้ปั่น ต้องหาเครื่องปั่นอีกเครื่องเดียวเท่านั้น อืม บ้านเหลี่ยมนี้อยู่ตรงไหนนะ สวย เมื่อกี้เหมือนด้านล่างจะซ่อมไม่เสร็จ เอ๊ะกลัวเขาพุ่งมา เฮ้ย เฮ้ย โอเคเดี๋ยวผมลง อ้าวได้ดูผมเหรอตัวเนี้ย
มึง stream ใน YouTube กูก็ดูใน YouTube อะ
เฮ้ย เสียงใกล้ เสียงใกล้มาก
stream มึง stream มึง delay อะกูดูมึงแล้วมันอันนั้นช้า
อ๋อ
มันอยู่ด้านล่างผมก็เดินลงไปสุ่มสี่สุ่มห้า
เฮ้ย ใกล้มาก ใกล้มากเอ้า ข้างบนผมเองอะ
มาสังแง่มาเลย
อืม ใกล้จริง ตรงนี้มีไม้หนึ่ง ผมจะจำไว้แล้วกันว่าตรงนี้มีไม้ อีกเครื่องนะหายไปไหนกัน ตรงนู้น เอาตรงนี้ก็ปั่นแล้วนี่ เฮ้ย
ใจเย็นไอ้เหี้ยไอ้ไอ้แพ็ค stream อยู่ไอ้สัตว์ มึงดังแน่สัสกูจะเก็บไว้แบล็กเมย์มึง
เหวออะเหวออะหมูช็อตเมื่อกี้นี่เหวออะ
ไม่ได้หรอก
จริงนะ
อย่าไปตี เลย ไม่ไม่เป็นงั้น
กูกูไปตัดเสียงรบกวนออกให้หมดเลยไอ้เหี้ย
เอ้า มึงตัดเสียงยังไงให้มันเป็นงั้นวะนะ
ไม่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 ใช่ตัดเสียงรบกวนอ๋อไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ด้วยไอ้สัตว์อันนี้อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นไมค์
เฮ้ยผมโดนไล่ เอ้า ตรงนี้ไม้หาย
เป็นไมค์โน้ตบุ๊กเมื่อกี้เป็นไมค์โน้ตบุ๊กขอโทษ
Holy shit
เออกูก็ว่าไอ้เหี้ย
ไมค์ปกติของกูนะ เป็นไง
โอ้โห
เลยปะเป็นนี้เลยแพ็ก stream
โอ้
เด็กชอบ
แห้ง
น้องแพ็คคุง stream
วอย
แต่ไหนมึงบอกคิมิโนะนะว่าจะทำให้มึงเก่งขึ้นอะ
ผมหาเครื่องไม่เจอเลยอ่ะ
stream ในไหนอะในในเฟซเหรอ
ในในอันนั้นในในช่องสำรอง
ไหนวะเดี๋ยวตามไปดิสไลท์
โอ้โหใครวาร์ปวะเหี้ยจากไอ้สัตว์
ไอชื่อ Channel The Pack Gamer
แพ็คคุงเกม
เหี้ยวาร์ปโคตรกาก
อ้าว โอเค